อย่าไปยึดถือมันมากนักเพราะสิ่งทั้งหลายเนี่ยทั้งปวงมันไม่แน่นอนอย่าไป ยึดมันมากเกินไปช่างมันเถอะอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างมันเถอะมันจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันเถอะประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไปเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นไปอย่างนั้นเองฝึกความเห็นเป็นเช่นนั้นเองดูอะไรต่างๆนี่อย่าลืมหลักอนิจจังนะมันไม่เที่ยงมันมีความแปรผันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันเป็นทุกข์ทนในสภาพเดิมไม่ได้อนัตตาควบคุมไม่ได้อันไหนที่ควบคุมไม่ได้นะอย่าไปใส่ใจมันมากนักช่างมันเถอะถึงเวลาแก่แก่ไปถึงเวลาเจ็บเจ็บไปถึงเวลาตายก็ตายไปอย่าไปยึดถือความคิดมันมากถ้าเราไม่ไปเกี่ยวข้องมันมากมันก็ผ่องใสเป็นอิสระผ่องใสฝึกสติให้รู้เท่าทันนะการปลูกต้นไม้มันไม่ยากเท่าไหร่หรอกแต่การดูแลต้นไม้นะมันเป็นของยากการสร้างอะไรขึ้นมาต่างๆนี้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกแต่การดูแลรักษานะมันยากความรู้ทั้งหลายมันไม่สำคัญหรอกถ้ามันสำคัญที่การปฏิบัติรู้แล้วไม่ปฏิบัติมันจะสำคัญทำไมมันก็ไม่มีอะไรสำคัญนะรู้แล้วน้อมเข้ามาปฏิบัติในใจของเราเนี่ยมันจึงจะเกิดความสำคัญขึ้นถ้าฟังหูซ้ายออกหูขวาเท่านั้นนะการฟังนั้นก็เป็นสักแต่ว่าฟังนะ ตามใดที่ไม่โอปนิโกน้อมเข้ามาสอนใจตนเองปฏิบัติที่ใจตนเองแล้วความเป็นสันทิฏฐิกธรรมก็จะไม่ปรากฏขึ้น จิตใจของเราก็จะไม่สามารถที่จะรับรสชาติของธรรมอันเลิศได้ เมื่อฟังผ่านๆดูผ่านๆทำสารวะธรรมไม่ได้น้อมเข้ามาสู่ใจจิตใจของตนเองนะถ้าน้อมเข้ามาสู่จิตใจของเราเลยทีนี้ความร่มเย็นเป็นสุขปรากฏขึ้น จะรู้อะไรมากมายขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าไม่น้อมนำเข้ามาปฏิบัติแล้วนะความเจริญก็จะไม่เกิดขึ้นกับใจเรา ฟังได้ว่าศรัทธาเป็นเครื่องปลื้มใจของคนทั้งหลายในโลกทำใดก็ดีถ้าบุคคลน้อมนำเข้ามาปฏิบัติแล้วย่อมนำความสุขมาให้สัจจะมีรสชาติเลิศกว่ารสทั้งหลายในโลกสัจจะมีรสชาติอันเลิศกว่ารสทั้งหลายในโลกบุคคลที่ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทบุคคลนั้นเป็นผู้ประเสริฐแต่องค์พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นั้นถ้าความรู้ต่างๆเหล่านี้เราไม่น้อมนำเข้ามาปฏิบัติเสียแล้วนะมันก็เป็นสักแต่ว่ารู้ไม่เกิดผลไม่เกิดประโยชน์อะไรจิตตภาวนา ฟังนะว่าจิตตภาวนาคือการหมั่นฝึกฝนสติปัญญานี่ให้เจริญขึ้นให้มากขึ้นอย่างเรารู้ทางการปฏิบัติรู้ทางปฏิบัติแต่ไม่นำมาปฏิบัติการที่จะถึงเป้าหมายมันก็ไม่ถึงเพราะมันรู้เฉยๆจะเรียกว่าจะรู้มากเท่าไหร่ก็ตามแต่นะมันไม่สำคัญมันสำคัญที่ปฏิบัติการปลูกต้นไม้ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกมันสำคัญที่รดน้ำพรวนดิน มันสำคัญอยู่ตรงนี้มันสำคัญในการบำรุงรักษาก็การบำรุงรักษาเนี่ยคือการปฏิบัติเนี่ยว่าบำรุงรักษาใจของตน เหมือนกับเราตั้งอกตั้งใจใส่อกใส่ใจในการบำรุงรักษาทรัพย์ บำรุงรักษาทรัพย์ของเราอย่างไรภายนอก เงินทองของสมบัติทรัพย์อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะเราใส่ใจเป็นพิเศษเพราะให้ความหมายเป็นของเราเราบำรุงรักษาทรัพย์อย่างไรก็พึงบำรุงรักษาจิตของตนอย่างนั้นแม้ที่สุดแล้วจิตในนี้ มีคุณค่ามากกว่าทรัพย์ทั้งหลายในโลก ได้สิ่งใดในโลกไม่ประเสริฐเท่าไรใจตนเพราะใจของตนเป็นที่มาเป็นแหล่งที่มาของทรัพย์ทั้งหลายในโลกเหตุนั้นแล้วการบำรุงรักษาจิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียวนี่ต่างคนต่างมี ทำความภาคเพียรในการดูแลจิตใจตัวเองให้มากเนี่ยสังเกตดูว่ามีอะไรปรากฏขึ้นบ้างเนี่ยที่ว่ารู้มาอะไรก็ตามแต่นะมันไม่สำคัญมันสำคัญที่ปฏิบัติเอาจนกระทั่งว่าจิตใจของเราเนี่ยมันห่างหายออกจากความยึดมั่นถือมั่นได้จิตมันห่างหายออกจากความยึดมั่นถือมั่นได้เพราะเห็นความเป็นจริงนะสัมเพธัมมาอนัตตาติสัมเพธัมมาอนัตตาติ เพราะเป็นสภาวะธรรมที่ไม่อาจจะสามารถควบคุมได้ให้เป็นไปตามความต้องการเพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของผู้ใดเนี่ยเป็นอย่างนั้นเอารับพรยะถาบริมาหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเม